สวัสดีครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ เป็นรถ ขนาดรุ่นเล็กนะครับ ใช้ใช้สำหรับงานล่องอ้อยนะครับ เหมาะมากเลยนะกับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิเซกิแชมป์นะครับ แล้วก็เก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอกับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ยี่สิบสี่แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีโครงกันอ้อยนะครับ พร้อมด้านหลังเป็น เปิดตัวใหม่ครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคนั่นเองนะครับ ขนาด แปดสิบ เซนนะครับ แต่เนื้องานนะครับข้างในนะครับ ที่วัดจากระยะนะครับอ่ายี่สิบสี่ใบปั่น สี่แถวนะครับ แถวละหกนะครับ ยี่สิบสี่ใบปั่นก็อยู่ที่ อ่าแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ วัดเนื้อช่องงานเนาะ อันนี้ให้เป็นโรตารี่ใหม่เลยนะครับ ลูกค้า ตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ใหม่นะครับ กับรถ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ยางนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยครับ ลูกค้า มีรอยถลอกบ้างเล็กน้อย นี่ไฟหน้าแตก เดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้รถเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้ยกชุดเลย ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงใช้งานน้อยมากเลยนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ลูกค้าเลขทะเบียนจำไว้เลย ต่อเต่าขอละครัง แปดสี่หกสาม กำแพงเพชรนะครับผม นี่นะฮะ สภาพสวยๆนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนี่รับประกันหนึ่งปีนะครับ อันนี้ก็ แถมติดรถไปเลยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ได้โรตารี่ใหม่ฟาร์มเทคไปด้วยนะครับ รับประกันโรตารี่หนึ่งปี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับผม อันนี้เหมาะมากนะครับ งานล่องอ้อยนะครับ ลูกค้าที่มีไร่อ้อยนะครับกำจัดวัชพืชนะครับ โรตารี่นี่ เหมาะมากนะครับ ว้าว ลองโฟวินครับ ว้าว ยี่สิบสี่แรงม้านะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ลูกค้า ขับง่ายนะครับ คล่องตัวครับ งานล่องอ้อยนี่เหมาะมากเลย มาพร้อมกับโรตารี่แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ แต่เนื้องานก็กว้างอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเซนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ขนาดก็พอๆกับคูโบต้าตัวแปดสิบห้าเซนนะครับ ตัว บี แปดห้า นะครับ แต่โครงสร้างนะครับ เหล็กหนานะครับ น้ำหนัก น้ำหนักมากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ การปั่นไม่มีกระดกกระดอนแน่นอนนะครับ นิ่งเลยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ กับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ รุ่นใหม่แล้วนะฮะ พร้อมโรตารี่ใหม่ฟาร์มเทคเลย รับประกันหนึ่งปี ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ โครงกันอ้อยตัวนี้จะเป็นโครงกันอ้อยที่ติดมากับชุดใบมีดด้านหน้านะครับ อันนี้เราถอดชุดใบมีดด้านหน้าออกนะครับ โครงกันอ้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็เลย เชื่อมเหล็กต่อดัดแปลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้จับยึดนะครับ แต่เป็นโครงกันอ้อยปกติก็จะมี อีกลักษณะหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบตัวไหนนู่นนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ โทรมาต่อรองราคาสอบถามได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เนี่ย ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ